สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ เลี้ยว VS Differential สองอย่างนี้แตกต่างแตกต่างกันยังไงนะฮะแล้วก็ ทำไมรถยนต์ต้องมีเฟืองท้ายนะฮะ หรือถ้าเป็นรถเก๋งนะฮะก็ต้องมีเฟืองหน้านะฮะ ก็คือต้องแบ่งล้อนะฮะ Differential นะฮะ Differential ในธรรมชาติ เลี้ยวในธรรมชาติเลี้ยวมีกี่ชนิดเดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลย ตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นนะฮะ ก็คือ เริ่มต้นจาก เรื่องของการเลี้ยวก่อนนะฮะ การเลี้ยวเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเรามองเป็นรถไฟนะฮะ ก็คือจะเลี้ยวเป็นปล้องๆนะฮะ ในธรรมชาติก็จะเป็น งูนะฮะ เป็น หนอนนะฮะ แบบนี้ แล้วถ้า เลี้ยวแบบม้านะฮะ ที่เขาเรียกคอม้านะฮะ ก็จะเลี้ยวแบบนี้นะฮะ อันนี้เขาเลี้ยวเขาเรียกว่าเลี้ยวหักกลางลำนะฮะ นะฮะตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะ อยู่ในรถเกรดเดอร์รถเกรดเดอร์ก็เลี้ยวหักกลางลำเหมือนกันนะ เป็นแบบนี้ มาแบบนี้นะ จุดเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวหลังเดี๋ยวล้อหลังเอาสีอีกสีหนึ่งนะ เพื่อความสวยงาม ตัวนี้เลี้ยวหักกลางลำนะฮะคือบางครั้งเนี่ยมัน มันจำเป็นคนละอย่างนะฮะอย่างของรถเกรดเดอร์เนี่ย มันเป็นไฮดรอลิกนะฮะมันจำเป็นต้อง ต้องเลี้ยวหักกลางลำนะฮะแบบนี้ แล้วก็ การใช้งานรถตักนะฮะรถตักแบบนี้มันต้องหักกลางลำถ้าเลี้ยวล้อหน้าปุ๊บเนี่ย เลี้ยวแบบคอม้านะฮะมันใช้ไม่ได้นะฮะ อันนี้คือเลี้ยวแบบคอม้า เฮ้ยเดี๋ยวโทษ คือเลี้ยวแบบคอม้าเนี่ยมันจะติดพวกตัวเกรดเดอร์ด้วยนะฮะ แล้วก็จุดอ่อนของเขาก็คือ ตรงจุดเลี้ยวเนี่ยฮะ มันจะใช้งานไม่ได้ มันจะอ่อนแอนะฮะ นะฮะ ตรงนี้ก็คือมันอ่อนแอนะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีจอยมีอะไรเยอะแยะไปหมด มีลูกหมากนะฮะ แต่เลี้ยวแบบรถเกรดเดอร์เนี่ย ตรงนี้จะเป็นคานตรงนะฮะ เป็นคานตรง แต่จุดอ่อนแอจะอยู่จุดนี้ ซึ่งทำเป็นหมุดใหญ่นะฮะ เหมือนแกนตัวถังของรถแมคโครนะฮะ รถแมคโครเรียกง่ายๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เลี้ยวแบบซาเล้งนะฮะ เลี้ยวแบบซาเล้งก็จะเหมือนกับเลี้ยวแบบ ก็คือหักมาแบบนี้ จุดหมุนก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ แล้วเลี้ยวไปแบบนี้นะฮะ นี่ รถซาเล้งนะฮะ รถซาเล้งสามล้อเราเนี่ยแหละ เลี้ยวแบบนี้ รถยนต์โบราณก็เลี้ยวแบบนี้นะฮะ เพราะเพราะว่าเลี้ยวแบบคอม้า เลี้ยวแบบคอม้าก็เพิ่งมาคิดค้นทีหลังว่ามันจะดีกว่าอะไรประมาณนี้ ซาเล้งผมเรียกอันนี้เป็นคำเรียกจากอธิบายเอกวาลนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่คำเรียกที่เป็นส่วนกลางนะฮะ เป็นคำเรียกที่แต่งขึ้นมานะฮะ จากความเข้าใจนะฮะ อันนี้เป็นคำเรียกของจากอธิบายเอกวาลโดยตรงนะฮะ คือเริ่มต้นจากการเลี้ยวเนี่ย ปัญหาของรถสี่ล้อเนี่ย ก็คือเลี้ยวเลี้ยวได้นะฮะ แต่ปัญหาของรถสี่ล้อคือล้อมันยึดกันนะฮะ ล้อมันยึดกันนะฮะ เหมือนในสิทธิบัตรสเก็ตบอร์ดติดเครื่องยนต์ของของ Innovation Man เนี่ยเขามีตลับฟรีสองล้อหลังอยู่ตรงนี้เลยนะ เขาจะให้แบ่งล้อได้นะฮะ แต่ถอยหลังไม่ได้ ก็คือใช้งานคนละอย่างกันนะฮะ ก็ไม่มีผลนะฮะ ไม่ได้มีผลเกี่ยวกับการถอยหลังนะฮะ เพราะมันไปข้างหน้าได้อย่างเดียวนะฮะ ถอยหลังก็ตวัดกลับตัวนะฮะ แล้วก็ คือเริ่มต้นจากการเลี้ยวเนี่ย มันจะเลี้ยวแบบนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็จะมีพวกมุม camber นะฮะ มุม toe in toe out นะฮะ เข้ามาอีกทีนึง แต่ตรงนั้นยังไม่พูดถึงเรื่องนั้นต่อไปนะฮะ เอาแค่เรื่องการเลี้ยวก่อนนะฮะ แล้วการเลี้ยวของรถยนต์สี่ล้อเนี่ย รถยนต์มันต้องถอยหลังได้ใช่ไหมฮะ อันนี้ล้อหน้า อันนี้ล้อหลังนะฮะ อันนี้ล้อหลัง เป็นแบบนี้ ล้อหลังจะต้องมี differential นะฮะ differential นะ แล้วก็พอ differential เนี่ย เรา คือในรถยนต์เนี่ย เวลาล้อมันตะกุยเนี่ยมันตะกุยทั้งสองล้อนะฮะ มันไม่ได้ตะกุยแค่ล้อเดียวนะฮะ พอ พอเข้าโค้งปุ๊บถ้าล้อมัน ล้อมันล็อกติดกันเนี่ย เหมือนจักรยานสามล้อนะฮะ จักรยาน สามล้อนะฮะ จักรยาน สามล้อ ไม่มี differential ไม่มีนี้นะฮะ อันนี้คือเขียนลบไปเลยนะฮะไม่มี ก็คือจักรยานสามล้อถีบเนี่ยที่เขาให้เป็นโดยสารเนี่ย นะฮะตาม เดี๋ยวนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะฮะจักรยานสามล้อจะไม่มี differential เวลา เข้าโค้งเร็วๆก็จะล้อล้อด้านในจะยกนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมวาดเป็นคร่าวๆนะฮะแบบนี้ นี่ พอเลี้ยวเลี้ยวมาทางนี้นะฮะ เลี้ยวมาทางนี้นะฮะเลี้ยวซ้ายนะฮะ ล้อด้านซ้ายจะยกขึ้นนะฮะเพราะล้อมันล็อกติดกันนะฮะ นะฮะล้อมันล็อกติดกันล้อด้านในยกเหมือนพี่เท่งอ่าแต่ พี่เท่งเถิดเทิงอ่ะ เคยเอามารายการน่าจะเป็นชิงร้อยชิงล้านมั้งฮะ ก็คือเอาจักรยานสามล้อมาปั่นแล้วก็เลี้ยวเร็วๆนะฮะล้อด้านในจะยก เพราะว่ามันไม่มี differential เกียร์นะฮะหรือ differential นะฮะ ดังนั้น เลี้ยวก็ต้อง VS กับ differential นะฮะ ตามนั้น แล้วทำไมต้อง VS กันนะฮะ มีทหารอยู่ ทั้งหมด หกนายนะฮะ นะฮะมีทหารอยู่หกนายอันนี้ผมวาดแค่เป็น คร่าวๆนะฮะ ไม่ได้วาดให้ความสวยงามนะฮะวาดให้เข้าใจหลักการ เวลาจะเลี้ยวซ้าย นะฮะเลี้ยวไปทางนี้เอ้ยชุบโทษโทษโทษ เลี้ยวไปทางนี้นะฮะอันนี้ไม่เกี่ยว เลี้ยวไปทางซ้ายนะฮะ คนในสุดนะฮะซอยเท้า นะฮะซอยเท้า ก็คือตรงนี้คือ differential นะฮะ นะ แต่ differential อีกอย่างหนึ่ง ก็คือ จะทำยังไงไม่ให้ซอยเท้าอ่าในธรรมชาติ จะให้มันเลี้ยวนะจะให้ทหารทั้งหกนายเนี่ย เดินพาเหรดเนี่ย จะให้เลี้ยว ก็ มีทหาร คนตัวเตี้ยนะฮะอยู่นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกนะฮะ อ่าเรียบร้อย Differential นะฮะ ด้านในสุดก็ ก็คือเลี้ยวแบบนี้นะฮะ นี่ Differential นะฮะ แล้ว Differential กับเลี้ยวอ่ะ VS กันทำไง อ่า เลี้ยวทำไงอ่ะ อะ ทหารตรงไปอยู่อย่างเงี้ย พอทหารเตี้ยอยู่ด้านในสุดเดินไม่ทันเขา ต้องวิ่งอ่ะ <laughs> คือเดินปกติไม่ทันแน่มันเลี้ยวนะฮะ มันเลี้ยวแน่นอนนะฮะ เพราะมันไม่เดินทันคนเนี้ยอันนี้คนเนี้ยสูงร้อยห้าเอาเป็นร้อยหกสิบคนนี้สูงร้อยแปดสิบห้า เดินเท้าขาเท่ากันยังไงก็เลี้ยวนะฮะนอกจากกระโดดเท่านั้นแหละ <laughs> นอกจากคนเตี้ยกระโดดนะ อันนี้ซอยเท้ารอนะฮะ แล้วก็เลี้ยวอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ diff differential นะ diff อันนี้ก็ diff นะฮะ คือมันเลี้ยวโดยของมัน diff เข้าใจคำว่า diff นะฮะ มันไม่ได้เลี้ยวแบบจุดหมุนแบบ เขาเรียกว่าอะไร ผมให้เป็น diff แล้วกันนะฮะตามความเข้าใจนะฮะของอธิบาย ผมให้เป็น diff นะฮะ เพราะจุดหมุนมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะจุดหมุนอยู่ตรงนี้ คือจุดหมุนในในตัวของ แถวเนี้ยแถวหน้ากระดานเนี่ย แล้วก็จุดหมุนตรงนี้ก็คืออยู่ตรงนี้คนเตี้ยเนี่ยเป็นจุดหมุน นะฮะ นี่ อันนี้คนซอยเท้าเป็นจุดหมุนนะฮะ แล้ว ถ้าเลี้ยวอ่ะ อันนี้ดิฟไปแล้วนะ อันนี้ diff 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 differential นะฮะไม่ใช่ diff ล้อยางนะฮะอันนี้ diff differential เอาแล้วถ้าเลี้ยวอ่ะ อ่า อันนี้นะ ปึ๊บทำไงทำงี้ เดี๋ยว ขอปากกาก่อน ฟาบ มันต้องคนละสีมันถึงจะแจ่ม นะ ปากกามันต้องคนละสี ทำแบบนี้ได้ไหม สอง อันนี้ด้านบนนะ อันนี้มองจากบนหัวทหาร หกนายนะฮะ นี่หัวไหล่ วาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ คราวนี้เป็นไง ทหารคนนี้ก็จะเดินไปทางนี้ เลี้ยวไหมฮะ ก็เลี้ยวได้เช่นกัน นะฮะ คือทิศทางมัน ปกติมันก็คือไปทางนี้ เนี่ยพอทหารเดินเลี้ยวอ่ะเลี้ยวคือจุดหมุนของแต่ละคน นะฮะ อันนี้คือเลี้ยวนะ อ่าอันนี้เลี้ยว อ่า นะเข้าใจอย่างนี้นะ นะฮะ ในธรรมชาตินะ คือมันเลี้ยวไปทางเนี้ยเออมันพร้อมกันอ่ะ นี่คือเลี้ยวนี่คือ diff นี่คือ diff นะฮะ diff คือซอยฮะ ซอยนะฮะ แล้วต่อไป มัน VS กันอะ ทำไมมัน VS กันล่ะ อืมสงสัยไหม เลี้ยวทำไมไป VS กัน กับ Differential นะฮะ อันนี้ล้อซ้ายนะ เดี๋ยววาดวาดยังไงดี อ่ะ ผมวาดเป็นรถปกติแล้วกัน ยางอ่อน ยางอ่อนนะฮะเดี๋ยว อ๋อยางอ่อนมันต้องขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ใช่ปะ อันเนี้ยมันจะต้องเลี้ยวขวาหน่อยๆ เลี้ยวขวาขืนไว้ ขอ อือ ขืนไว้ ไม่ใช่ขืนใจนะ <laughs> เขาบอกอธิบายเอกวาลอย่าวิชาการมากมุกเยอะๆหน่อย เดี๋ยวเครียดนะฮะ คือต้องเลี้ยวขวานะฮะขืนไว้ เลี้ยวขวามันก็จะเห็นหน้ายางไปทางนี้วาบ นะฮะนี่ อันนี้แบกเห็นไกล อันนี้ differential diff เพราะอะไร diff เพราะยางอ่อนฮะ แต่อันนี้ เพราะอะไร ก็เลี้ยวขืนนะฮะ เลี้ยวก็ VS กัน นะฮะ โอเคนะฮะ ต่อไป นะฮะ มีแท่งอยู่แท่งมีท่อปูนอยู่ท่อหนึ่งนะฮะ ถ้าเราตัดออก ปับ ปับนะฮะมันก็จะได้เป็นรูปนี้ อันนี้ระนาบนะ เดี๋ยวปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้นะฮะแป๊บหนึ่ง มันต้องมีระนาบก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะปั๊บ สร้างระนาบขึ้นมาก่อน อ๋อถูกแล้ว เอียงเอียงนิดหนึ่งอ๋อถูกแล้ว นี่ก็คือ เป็นภาพนี้นะฮะ อันเนี้ย differential อ่า differential นะฮะ เชิญหรือชั่นก็ได้นะฮะ differential ก็ได้นะฮะ เพราะอะไร เพราะมันเป็น มันเป็นอ่ากรวยนะฮะ มันเป็นกรวยมันก็กลิ้ง มันก็จะหมุนโค้งเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ มันไม่ไปไหนหรอกฮะมันเป็นกรวย เรียกให้ถูกนะฮะ <laughs> อย่าเรียกอย่างอื่นมันเป็นกรวยนะฮะ มันก็เลยจะเลี้ยวอยู่ตลอดเวลานะฮะ เยติใครเนี่ย อ๋อเป๊ปซี่ไม่ใช่เยตินะฮะ differential นะฮะ ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่มีจุดหมุนนะไม่ได้ ไม่ได้มีจุดหมุนตรงนี้นะฮะ ไม่ได้มีจุดหมุนที่ตรงนี้นะฮะไอ้นี่เลี้ยว ไอ้เนี่ยเลี้ยวแบบคอม้าไอ้เนี่ยเลี้ยวแบบ ซาเล้งแต่ไอเนี่ยมัน differential <laughs> วันนี้อธิบายจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยล่ะนะฮะเดี๋ยวจะเข้ามาเข้าต่อเรื่องอ่าเฟืองท้ายนะฮะ differential gear นะฮะแต่ก็เข้าใจ โครงสร้างพื้นฐานนะฮะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาที่วันทุกวันนะฮะอธิบายกันเห็นๆนะฮะ ก็ใครไม่เคยเห็นก็มาเข้าใจตรงนี้นะฮะมันก็จะ เข้าไปหลายๆเรื่องนะฮะทั้งเรื่องหางเสือนะฮะ เรื่องคอม้าหางเสือหางปลาปีกนกนะฮะ มันก็จะไปอีกหลายๆเรื่องนะฮะ ก็มาเข้าใจด้วยกันนะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาราไปก่อนสวัสดีครับ